กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอ๋ตอนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวมือสองเอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้กดหัวใจกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด บันทึกคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอ๋ตอนเดียวในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้เรามีรถกระบะตอนเดียวที่เข้าใหม่มาหลายคันนะครับ แล้วก็จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆเป็นคลิปยาวหน่อยนะ พยายามดูให้จบคลิปนะครับ เพราะว่าจะไล่ไปทีละคันทีละคันเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ บอกราคาชัดเจนในแต่ละคันด้วยนะครับ ตัดสินใจดูนะครับ ตอนนี้รถกระบะตอนเดียวมือสองแสนกว่าบาทก็หายากมากๆแล้วนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของสภาพหนึ่งแหละสภาพต้อง ดีต้องใช้งานหนักต่อได้นะครับ เป็นเรื่องที่หายากมากๆอยู่แล้วด้วยนะครับสองนะครับ ราคานะครับในตลาดที่หมุนเวียนอยู่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมากจริงๆเลยนะครับสำหรับรถกระบะที่สภาพสวยๆนะครับ ที่สภาพดีๆนะครับ ราคาจะขยับขึ้นสูงแล้วตอนนี้นะครับ ลองดูนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีอันดับหนึ่งเลยนะครับ เอาไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ เผื่อท่านใดชอบอยากได้รถสวยนะครับ แต่ราคาก็อาจจะต้องฟิตซื้อขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเลยนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสองที่สวยๆนะคัดมาให้แล้วนะครับ มีโปรโมชั่นด้วยต่างๆด้วยนะครับ เริ่มต้นแสนกว่าบาทเพื่อนๆลองดูนะครับ ตอนเดียวนะครับ มีแต่รถกระบะตอนเดียวสวยๆคัดพิเศษมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ รถกระบะตอนเดียวที่เราเลือกมาก็จะมีสภาพที่ดีนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้ เรามาปรับสภาพให้นะครับ แต่ละคันนี้ปรับสภาพหลายหมื่นเลยนะครับ เก็บสีให้นะครับคันไหนแอร์ไม่เย็นเปลี่ยนทำซ่อมให้เรียบร้อยดูแลอย่างดีนะครับ เป็นรถที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เพื่อนๆเอาไปใช้งานโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ เพราะเราดูแลให้นะครับ บางคันแอร์ไม่เย็นทำให้นะครับ ตรงไหนเสียเราซ่อมให้ปรับสภาพให้สวยทุกคันนะครับ บอกเลยว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ จ่ายตังค์แล้วก็จบแล้วก็ เอาไปวิ่งงานหาเงินเข้าบ้านได้เลยครับ เพื่อนๆแต่ละคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เรามีเข้าใหม่อยู่ประมาณนี้นะ เพราะว่า ไฟข้าวหลามตัดที่ถามหากันมาตลอดนะครับ ลงคลิปไปวันแรกก็มาปิดสดกันหมดเลย สองสามคันหมดเลยนะครับ สองคันที่ที่มาตอนแรกหมดเลย ไฟข้าวหลามตัดตอนนี้หารถเข้าใหม่ยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสภาพมันไม่ได้ ราคานี่ก็นะครับ บางคันไม่สวยแถมราคายังสูงอีกเราไม่เอามานะครับ เราเอาที่สวยจัดๆเลยนะครับ เอามาให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานวิ่งงานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไล่กันตั้งแต่นะครับคันแรกๆเลยนะครับ เอาเป็นพวก ราคาสูงๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาดูพวกวีโก้พวกนี้แสนกว่าบาทพวกนี้นะครับ ราคาที่สูงที่สุดตอนนี้เราก็จะเป็นคันนี้ครับ นี่ เข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างนะครับ คันนี้เป็นตู้ทึบเครื่อง สามพัน ดี ซี ปี สองพันสิบเก้า นะ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ปี สิบเก้า เข้าใหม่เลยนะครับ สวย รถสวยจริงๆนะครับ ไม่แสนกว่านะครับ คันนี้เนี่ยขอล้างก่อนแล้วก็มาทำคลิปใหม่นะครับ คันนี้เอาราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ ห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทสำหรับตู้ทึบเครื่อง สามพัน คันนี้นะนะครับ คันนี้จะเป็นแคปนะครับ คันนี้เอา สามแสนห้าหมื่น แคปปี สิบห้า นะครับ เป็นแคป All New ยกสูง Highlander เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ เอา สามแสนห้าหมื่น นะ มีแคปมาคันหนึ่งนะครับ รถสวยเลยทีเดียว อ่า ต่อไปนะครับ คันนี้ราคาเป็นรถเพลาลอยนะครับ กระบะเพลาลอยบรรทุกหนักได้ สี่ห้า ตันนะครับ คอกลงเล่มแล้วนะครับ สูงเมตรสามห้า เพลาลอยลงเล่มแล้วนะครับ บรรทุกหนักหนักได้ สี่ถึงห้า ตันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆนะ เอา สามแสนห้าหมื่น ครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ออกรถ ห้าพัน นะ เป็นเพลาลอยลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้งานวิ่งงานกันได้เลยเพื่อนๆ อยากได้รถที่เอาไปบรรทุกหนักๆนะครับ คันนี้ Revo เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน สองพันแปดร้อย ซีซี J พัดกระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมทนะครับ สามารถบรรทุกหนักได้เลยเพื่อนๆ นี่ครับ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ คันนี้เอา สามแสนห้าหมื่น นะ ออกรถ ห้าพัน ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับสำหรับเพลาลอยบรรทุกหนัก เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ ปี สองพันสิบแปด รีโวสวยๆ แบบนี้จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับ หล่อๆเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะ ต่อไปก็เป็น Vigo Champ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าคันนี้ครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถสวยเดิมนะครับ ไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำ ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมนะครับ เป็น วี เอ็น Turbo Turbo แปรผันแล้วนะครับ คันเพื่อนๆลองดูนะ รุ่นนี้มันจะมี หนึ่งร้อยสอง แรงม้ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าแบบคันนี้นะนะครับ ให้เลือก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ถือว่าเป็นรถที่นิยมสวยนะครับ ตัวเดิมเขาเลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ เปิดภายในดูนี่นะครับ ภายในของ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ได้กระจกไฟฟ้าแบบนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ภายในนี่หรูหรา สะอาดสะอ้านนะครับ นี่เพื่อนๆเอาไปใช้งานวิ่งงานกันได้เลยนะครับ แอร์แบ็กคู่ สวยมากสำหรับ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo คันนี้นะ เพื่อนๆอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังของเขานะครับ นี่สวยเลย เห็นไหมฮะ เพื่อนๆลองดูพิจารณานะครับ คันนี้ Toyota สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ Toyota Vigo Champ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ผมเอา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ สวยๆแบบนี้นะ สองสี่เก้า นะครับ ออกรถ ห้าพัน ผ่อนเดือน ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ดูภายในกันอีกที ได้เครื่อง วี เอ็น ได้กระจกไฟฟ้า นี่กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้าง ปรับมือนะครับ ภายในสวยๆ เห็นไหมฮะ วีโก้แชมป์เขาจะสวย แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะ อ่าดูกันไปยาวๆนะครับ แต่ละคันก็จะใส่รายละเอียดเข้าไปด้วยนะ ยางเยิงยังดีอยู่นะครับ คันนี้ใครหา วี เอ็น Turbo ปี สิบสี่ คันนี้ได้เลยครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถสวยไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ อ่า วีโก้แชมป์เดี๋ยวไปดู วีโก้แชมป์อีกคันหนึ่งนะ เดี๋ยวคันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับ แสนกว่าบาทคันนี้หล่อมากนะครับ เดี๋ยวไปคันสุดท้ายวีโก้นะครับ ไปดูตู้ทึบกันบ้างนะครับ ตู้ทึบคันนี้นะครับ มาใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรนะครับ คันนี้เป็น สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ปี สองพันสิบสาม ครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ คันนี้เอาแสนกว่าบาทสำหรับเงินสดนะครับ นี่เดี๋ยวบอกราคานะ เดี๋ยวรีวิวตัวก่อนนะครับ สวยเลยนะครับ คันนี้สีสันสวยงามเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์เย็นมากคันนี้แอร์หิมะนะครับ แม่คะนิ้งขึ้นกระจกเลยนะครับ เกาะเป็นฝ้าเลยนะครับ ถือว่าแอร์เย็นจัดคันนี้ผมลองขับลองนั่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่าไฮรักวีโก้แชมป์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo สวยๆ แบบนี้ตู้ทึบ สองเมตรสิบ พร้อมใช้งานนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ตู้ทึบสวยๆ แบบนี้ สองเมตรสิบ นะครับ ดูด้านหลังกันบ้าง วีโก้แชมป์แสนกว่าบาทนะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้สำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวดูระยะไกลๆนี่ครับ เพื่อนๆนะ กดถูกใจไว้ด้วยนะ ดูแล้วกดถูกใจไว้เลยนะครับ กดถูกใจให้หน่อยนะครับ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กันไป พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันมาเข้ามาได้ บอกสวย บอกชอบได้นะครับ สอบถามการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ตู้ทึบ สองเมตรสิบ นะครับ แบบนี้นะ อยากให้พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะ นี่ครับ สวยๆเลย เห็นไหมฮะ ภายในสวยสะอาดตาเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะ วิ่งรับจ้างหาเงินเข้าบ้านกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับ อ่ากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เห็นไหมครับ ได้ตัวท็อปของเขาเลย ไฮลักซ์วีโก้ สองจุดห้า VN Turbo เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ รุ่นนิยมนะครับ ปี สิบสาม คันนี้ ราคาเต็มนะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่วันนี้ใน YouTube นะครับ เอาราคาเงินสดนะ ขอ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า แจ้งราคาชัดเจนทุกคันนะครับ ผมแจ้งราคาชัดเจนทุกคัน โอ้ตอนเดียวนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ ถนน สามสี่ศูนย์ นะครับ ก่อนถึงสภ.บางบัวทองแค่ ห้าร้อย เมตรตรงนี้นะครับ เลยจากหน้าเต็นท์โอตอนเดียวติดถนนใหญ่แบบนี้ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยมาจากทางเซเว่นเนี่ย ห้าร้อย เมตรนะครับ ถนน สามสี่ศูนย์ นะครับ ใครมาไม่ถูกให้พิมพ์พิมพ์ Google Map นะครับ ปักหมุดมาได้ที่โอตอนเดียวเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ คันนี้นะ เป็น All New นะ ใครชอบ Isuzu ก็ต้องคันนี้ครับ All New สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะครับ เป็นเทอร์โบแปรผัน หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า มาพร้อมกับออปชั่นกระจกไฟฟ้า central lock นะครับ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปเลย ไม่ต้องรอรอบ เป็นเทอร์โบแปรผันแล้วนะครับ คันนี้สวยๆ มาพร้อมกับคอกด้านหลังนะครับ สูงเสมอเก๋งนะ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับ แต่ดูด้านหลังกันนะ ใครชอบ All New ต้องคันนี้ All New เน้นประหยัดน้ำมันนะครับ รถเดิมๆ ไม่เคยชนพลิกคว่ำจมน้ำเลยคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คัน คันนี้สวยมากนะครับ All New ปี สิบห้า ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนรุ่นเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้เลยยังนิยมอยู่ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เล่น หนึ่งจุดเก้า กันนะครับ มาเล่นตัว สองพันห้าร้อย กับ สามพัน ซีซี นะ ดูภายในกันบ้างสำหรับคันนี้ All New ปี สองพันสิบห้า นะครับ เดี๋ยวบอกราคาท้ายการรีวิวคันนี้นะครับ ได้กระจกไฟฟ้าด้วยเห็นไหมครับ central lock นี่นะครับ ภายในสวยงามครับ สำหรับ All New คันนี้นะ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ รถสวยจริงๆ รถสวยเดิมนะครับ รถสวยเดิมนะครับ สวยมากอ่าวิทยุวิทยุเดิมโรงงานปี สิบห้า ตัวสุดท้ายก่อนเป็นรุ่นเป็น หนึ่งจุดเก้า นะ เลยยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ คันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ออกรถนะครับ ห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครซื้อเงินสดก็ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ อ่า แจ้งราคาให้ชัดเจนทุกคันเลยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามากดหัวใจรัวๆด้วยนะครับ กดหัวใจนะครับ กดถูกใจนะครับ กดถูกใจใต้คลิปนี้จะมีให้กดถูกใจ ช่วยกันกดถูกใจเป็นกำลังใจให้โอตอนเดียวหารถสวยๆมาให้เพื่อนๆหน่อยนะครับ มาถึงคันไฮไลท์เราแล้วนะครับ แสนกว่าบาทคันนี้นะครับ โอ้สวยจริงนะครับ เป็นโตโยต้าวีโก้ตอนเดียวนะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยเพื่อนๆเอาไปใช้งานวิ่งงานแบบเท่ๆได้เลยนะครับ นี่โอ้ไฟหน้าสวยแวววาวเลยนะครับกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ สวยมากนะครับเพื่อนๆ เอาไปใช้งานวิ่งงานกันนะครับ ใครอยากได้วีโก้คันนี้บ้างพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะ เห็นไหมครับ ทรงสวยนะ ได้ล้อใหญ่ล้อโตเลยนะครับ ยกสูงนิดนึงนะครับ ยกสูงนิดนึงนะครับ สไตล์แบบ ดูไบสไตล์ไหมที่เขาเรียกกันดูไบสไตล์วัยรุ่น ยู เอ อี นะครับ ตรงนี้พื้นที่แคบหน่อยเนาะเราไม่เห็นระยะไกล นะครับ สวยมากนะครับ ตัวรถสวยไม่เคยมีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะ เห็นไหมฮะเดี๋ยวเรารีวิวไปเรื่อยๆนะครับ นี่ได้ล้อแม็กยางขนาดใหญ่นะครับ เป็นดันล็อก เป็น เอ ที นะครับ ยาง all terrain นะครับ สวยๆหล่อๆเดี๋ยวดูด้านท้ายกันบ้าง ส่วนตัวผมชอบด้านท้ายนะโหดูเท่มีสไตล์นะครับ ดูสวยเท่มีสไตล์นี่ เพื่อนๆนะ มืดไปไหมนะครับ อ่า นี่ครับ โตโยต้าวีโก้ปี ศูนย์แปด นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ หล่อจริงๆ คันนี้ชอบมากนะครับ ผมชอบมากส่วนตัวนะ ผมชอบจริงๆ เอาไว้ลุยได้อะไรได้สำหรับท่านที่มีนะครับ มีสวนมีไร่นะครับ มีงานอดิเรกที่ต้องใช้รถขนของนี่เลยครับ แสนกว่าบาท ซื้อแล้วจบเลยนะครับ คันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วสวยเลยนะครับ แอร์เออเย็นแล้วนะครับ ตอนแรกมานี่แอร์ไม่เย็นผมจับเปลี่ยนให้หมื่นกว่าบาทนะครับ แอร์หิมะคันนี้นะครับ แม่คะนิ้งเกาะกระจกเลยนะครับ เย็นๆสบายๆ ขับชิวๆหล่อๆนะครับ ไปแคมปิ้งกับเพื่อนฝูงนะครับ ใช้ในการท่องเที่ยวได้ นี่เลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ สวยภายในสวยมากโอ้โห สวยอย่างกับป้ายแดง นะครับ รถอายุนะปีศูนย์แปดนะก็ หลายปีแล้วแหละ แต่สภาพขนาดนี้ได้ก็เพื่อนๆนะครับ ให้ไวเลยทีเดียวนะครับ สภาพสวยภายในสะอาดแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ได้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ได้ทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้ นะ เดี๋ยวบอกราคานะเพื่อนๆนะ กดถูกใจให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวบอกราคาให้เลยนะครับ กดถูกใจเลยตอนนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ คันนี้นะครับ โตโยต้า ไฮลักซ์ วีโก้ ปี ศูนย์แปด เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับ ราคาพร้อมปรับสภาพ เอาอยู่ที่นะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม คันนี้นะครับ ใครมาตัดสดได้เลยนะครับ แล้วก็ มีเล่มพร้อมโอนนะ ภาษีเต็มนะครับ ไม่ขาดนะครับ ภาษีไม่ขาด พร้อมใช้งานวิ่งงานกันได้เลยนะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับ Toyota Vigo นะครับ อ่ะ เรามาสรุปกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยซื้อรถกับโอ๋ตอนเดียวนะครับ โอ๋ตอนเดียวเป็นร้านรถกระบะตอนเดียวนะครับ เปิดมาประมาณสิบ สิบปีแล้วนะครับ เล่นแต่รถกระบะตอนเดียวมือสองนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ โอ๋ตอนเดียวมีอยู่ในทุกแพลตฟอร์มนะ ทั้ง TikTok Facebook YouTube ต่างๆ Instagram นะครับ พิมพ์คำว่าโอ๋ตอนเดียวก็จะเจอทั้งหมดเลยนะครับ โอ๋ตอนเดียวอยู่ติดกับถนนใหญ่แบบนี้นะครับ ใกล้กับสภ.บางบัวทอง ห้าร้อย เมตรนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ นะครับ ท่านใด อยากได้รูปเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะครับรถกระบะตอนเดียวมือสองที่โอ๋ตอนเดียวยินดีให้บริการนะ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจกับโอ๋ตอนเดียวมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ